ALLOMYRINA dichotoma sententrionalis ถิ่นกำเนิด ญี่ปุ่น อุณหภูมิที่เหมาะสมในการเลี้ยง ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา อายุตัวอ่อน เจ็ดถึงสิบ เดือน ในประเทศไทยจะมีชื่อเรียกอยู่หลายชื่อ เช่น มูแดง มูชิคิง กว่างญี่ปุ่น ลำตัวมีสีแดงสดไปจนถึงสีดำ และในตอนนี้มีพัฒนาไปจนถึงตาสีขาว สีแดง ใช้กล่องเพาะขนาดประมาณ สิบ ลิตรขึ้นไป ใส่แมทลงไปแล้วกดให้แน่น ปริมาณประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของกล่อง ใส่แมทแบบไม่ต้องกดให้แน่น สูงขึ้นมาประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตร ใส่อาหาร และอุปกรณ์ป้องกันไม่ให้ด้วงพลิกตัว และอย่าลืมใส่ด้วงนะครับ